การฉีดฟิลเลอร์ปากให้สวยนะคะ บางครั้งเนี่ยจะต้องฉีด 3 จุดนี้ด้วยนะ จุดนี้ จุดนี้ และจุดนี้นะ เวลาเราแก่มุมปากเรามันจะตกลง มันจะคว่ำลงนะจ๊ะ สาเหตุหลักมาก ๆ เลยก็คือสาเหตุจากตัวปากเองนะคะ ที่ปากมันเหี่ยวมันขาดคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ปริมาตรของปากเนี่ยมันลดลงนะจ๊ะเขาทำให้ปากเหี่ยวปากคว่ำได้นะ ทางแก้เราก็รู้อยู่แล้วค่ะว่าฉีดฟิลเลอร์ปากนะคะ แล้วก็ฉีดยกมุมปากด้านข้างตรงนี้นะคะเนี่ยตรงนี้กับตรงนี้นะคะ แต่ทีนี้สาเหตุ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของรอบๆปากเรา โดยเฉพาะตรงจุดนี้นะคะ ข้างล่างนี้ เวลาที่เราแก่กระดูกตรงนี้มันจะทรุดลงนะจ๊ะ เออ ตรงนี้มันจะมีเส้นเอ็นชื่อว่า mandibular ligament นะคะ แล้วก็จะมีรูรูอยู่ตรงนี้นะคะ รูรูตรงนี้ก็คือ ชื่อว่าmental foramen นะคะเนี่ยกระดูกตรง mental foramen เนี่ยแล้วก็ใกล้ๆ mandibular ligament เนี่ยมันจะมีการกระดูกจะมีการกร่อนลงนะคะนะกระดูกจะมีการกร่อนลงรูตัวนี้มันจะใหญ่ขึ้นทำให้หลายๆคนเนี่ยตรงนี้มันยุบลงนะคะ ดูหน้าตัวเองนะคะ จะรู้สึกว่าตรงนี้มันยุบลงนะคะ ยุบลงเนี่ยพอตรงนี้มันยุบลงเสร็จปากเราเนี่ยมันอยู่บนฐานเนี่ยปากเรามันอยู่บนฐานคางนะคะ แล้วก็อยู่บริเวณฐานแนวกรามตรงนี้นะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเสริมนะการเสริมฐานบริเวณแถวๆนี้บริเวณ3จุดนี้นะคะ ให้แข็งแรงนะคะ จะทำให้ปากเราเนี่ยมีความสวยมีความธรรมชาติมากขึ้น เธอสังเกตดูนะเวลาปากเธอไม่แข็งเวลาฐานเธอไม่แข็งแรงฐานเธอมันยุบลงอ่ะ มันจะเป็นการดึงปากให้มันตกลงมาอย่างนี้ เนี่ยเห็นไหมตรงนี้มันย่นย่นยุยุนะคะทำให้มันตกลงมาอย่างนี้ ก็คือฐานตัวนี้มันไม่แข็งแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยการฉีดการทำฐานตรงนี้ให้แข็งแรงนะคะ เธอจะต้องปักฟิลเลอร์นะแบบแข็งตรงนี้นะคะนะเพื่อเสริมเส้นเอ็นตรง mandibular ligament นะคะ ตรงนี้นะเออให้มันดันขึ้นมา เมื่อเสริมตรงนี้ไม่พอนะคะ เธอจะต้องเติมชั้นตื้นไอ้ตรงนี้เติมชั้นกระดูก ส่วนตรงนี้นะจะเป็นการเติมชั้นไขมันนะคะ เวลาแก่ไขมันตรงนี้จะฝ่อลงนะคะทำให้มันเต็มขึ้นนะคะ แล้วจุดนี้เนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะ จุดที่สำคัญเหมือนกัน เวลาแก่เนี่ยนะไขมันตรงนี้มันก็ฝ่อลงนะคะ การเติมฟิลเลอร์ตรงนี้จะทำให้จะดันมุมปากล่างนะคะ ให้มุมปากล่างเนี่ยดันขึ้นไปอย่างนี้ นะดันขึ้นไปอย่างนี้นะคะทำให้รูปทรงปากของเธออะนะ มันเข้าที่เข้าทางนะคะ เวลามีปัญหาเรื่องปากอย่าเน้นแต่ตรงปากอย่างเดียว แต่ให้ดูข้างๆด้วย โดยเฉพาะ 3 จุดนี้นะคะ mandibular ligament นะคะmental foramen นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นรอยพับที่ตรงมุมปากตรงนี้นะคะ การเสริมตรงนี้จะช่วยดันตรงนี้ขึ้น และอีกสำคัญจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือถ้าเป็นไปได้นะคะ ให้เธอฉีดเสริมเส้นเอ็นรอบดวงตาเส้นเอ็นหน้าแก้มแล้วเสริมกระดูกหน้าแก้มด้วย มันจะช่วยดึงหน้าขึ้นไปอย่างนี้นะคะ เนี่ยมันจะช่วยดึงมุมปากเธอขึ้นไปอย่างนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีปัญหาเรื่องปากตกนะ หรือว่ามีปัญหาเรื่องรูปปากโดยรวมนะ เธออย่าเน้นแต่ปากอย่างเดียว เธอต้องดูปัญหานะ โดยเฉพาะข้างล่างด้วยนะคะ ถ้าปัญหาข้างล่างจบแล้วเนี่ยยังแก้ไขเรื่องปัญหาปากตกได้ไม่เต็มที่ เธอก็มาลองมาดูด้านบนนะว่าฉีดฟิลเลอร์ยกหน้าไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถช่วยได้เพิ่มหรือเปล่านะคะ